ครับป้าวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าวันครับ
ป้าวันแม่วัน
งวดนั้นมาเอาเนาะ หลานเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ครับท่านผู้ชม841เลขมันออก843โอ้ย FC หลายคนหลายท่าน
ครับมีคนก้อนนี่ครับ
ถามหาเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับแม่นครับแม่นครับ
อิหยังก็หลานเพิ่นชื่ออิหยังก็เหรอ
คือน้องแย้ม
เออน้องแย้มน้องแย้ม
น้องแยมครับ
น้องแยม
น้องแย้มหลานคุณป้าวันเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฝัน แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่พอเที่ยงบ่ได้มากับบ่าวแอม แต่ว่าได้ยินข่าวว่า
ฝัน
ได้09บ่งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอก09หรือ90ก็ป้าแย้มโอ้ป้าอันป้าวัน
จ้ะ คันแม่นนั้นเอาสองใส่เนาะเฮ็ดบ่โอมจนว่าสองว่า
ค่ะ แม่นๆๆค่ะ
ไก่พันไก่ใต้อยู่หม่องเพิ่นนอนสำหรับไปอุ้มเอาผัวน่ะ อุ้มมาอุ้มปล่อยให้ว่าจัน
อืม
ให้บัดไก่ใต้หอนแดงจึงๆเด้ บัดที่ให้
อืม
FC ว่า0990ก็เลย
ค่ะ
ไก่ตาย
ไก่ใต้
โอ้ยตรงคักเนาะ
ค่ะ
ไก่ตายมันตรงคักอีหลีได้บ่าวแอมไก่
ครับ แม่นครับแม่นครับ
ไก่ตาย
ก็เก้าตายก็ศูนย์เนาะ
ครับ
9009เท่านั้น
อันนี้เป็นความฝันของ คุณป้าวัน
ก็ฝันเด่น
ค่ะ
แต่ว่าน้องน้องก็บอกคือกันแม่นบ่ครับผม
น้องก็มาบอกเนี่ยมื้อเช้าที่มื้อสิซื้อเลข990
โอ้ย
ครับ
ตรงกันเลยเนาะค่ะเนาะ
แน่นอนเนาะน้องแย้มนี่เนาะ
ค่ะ
990
บอกมื้อเลขออกเลย
บอกมื้อเลขออกเลย
บางคนเขาเจ้าคันผู้ซื้อเก่งนี่เขาเจ้าเก้าสองตัวเขาจะตีเป็นสองเด้
ครับ
ค่ะ
290นี่ถือเต็มเต็มเด้
แม่นแม่นครับ
โอ้เอางวดนี้เป็นความฝันของป้าว่านเองบ่ครับผมงวดนี้
จ้ะ
โอ้ฝันว่าจังไดแหน่เว้าให้สู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าอันนี้ บันเมื่อคืนมาฝันอีกเนี่ยเมื่อคืน ฝันว่าไปเก็บ บักขามบัน อยากกินบักขามนะต่อยจังไดก็บ่ได้ต่อยจังไดมีผู้ชายผู้หนึ่งบัดมาข่อยสิเอาให้ว่าซั่น
เพิ่นว่า
เอาให้เพิ่นขึ้นเทิงๆเทิงสูงพุ่น ผู้หนึ่งน่ะขึ้นเทิงเด้ บัดเพิ่นก็เอาให้กำหนึ่งก็ถือไป
หลังจากที่ปล่อยเลขให้จ่าป้อแล้ว
หลังจากที่ปล่อยเลขให้จับปล่อยแล้ว ก็มา
มาฝันเมื่อคืนนี่ว่าอยาก
มาฝันเมื่อคืน
กินบักขามก็มีผู้ชายขึ้นให้
ผู้ชายขึ้นให้คนหนึ่ง
เอาบัดนี้ ที่ถามเอาตัวเลขจะเอาถามเอาตัวบอสเดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่า
วัน คนที่แรกแล้วก็
ที่ปล่อยให้จ่าป้อนั่นฝันว่าจังได
ปล่อยให้จับปอบ่
ครับ
ฝันว่าอันฝันลับๆนะ
อ๋อ
ฝัน
ฝันลับ
บ่กล้า
บ่เป็นหยังครับเราก็เว้าอันนี้ก็ได้เนาะเราบ่ได้เว้าออกตรงๆ
<laughs>
ฝันเห็นที่ลับ
ฝันเห็นที่ลับ
อื
ๆฝันเห็น
ม
บัน
ของลับเด็กน้อย
ของลับเล็กน้อย
ค่ะ
มันเป็นลักษณะใดครับป้าวัน
มัน สองข้างบันเล็กน้อยนั่งกลางเด้ บันนั่งยองๆนะ
เด็กน้อยนั่งยองๆเด็กน้อยแม่ยิง
บัน เล็กน้อยมียิ่ง
อืม
มีน้อย
ครับ
บันนั่งยองๆบัน เห็น ของลับเพิ่นสองข้างเลยเด้
อ
เฮ็ดพญาอืยู่
มอืม
ว่าปาดคือกันกับบุกหอยกาบแต่ว่าจันดอก
<chuckles>
ว่าที่โตว่าจันดอก
ครับ
บัน ก็มีแค่นั้นเด้ ตัวนี้
ตีเป็นเลขตัวใดคะ
อืม
ว่า414แหล้ว
414
เด็กน้อย
เล็กน้อย
เด็กน้อยก็หนึ่ง
อืม
อันนั้นก็สี่
เออสี่
แม่ยิ่งก็น้ำสี่อยู่แล้วโอ้ได้ตีให้เป็น 414
น้ำสี่ เล็กน้อย เออเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อ๋อประวันได้ตีให้เป็น414เด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าของลับก็เป็นสี่
414
อันเล็กน้อยก็เป็นหนึ่งน้ำไม่ยิ่งเล็กน้อยก็เป็นสี่
เออ บานคอนที่แจ้งฝันอีกเด้ แต่ที่ฝันเห็นตัวนั้นแล้ว
อืม
ค่ะ
ฝันเห็นนั่นไม่ใหญ่นั่นเพิ่นตายไปแล้วล่ะ ไม่ใหญ่ยันหลังทั้งพุ่น นอนเกียกอันบวกกล้วยอยู่ นอนเกียกอยู่บ้านเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่ามีแต่ขี้ต้มเพิ่นว่า มาต้นอันใช้ละน้ำใสๆอยู่หั่นต้นลงน้ำสาง
ครับ
เอาสินเขียนเหลือต้นลงเลิกเลิก น้ำสาง
อ้อ แต่เก่าคันเป็นแนวนี้มันมีแต่ศูนย์เนี่ยต้องมีศูนย์
อืมจ้ะ
ครับครับ
เนาะว่าอย่างเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ยายที่ตายไปแล้ว
เออตายไปแล้ว
ตายกับศูนย์บวกกับศูนย์
ครับตายกัน
อืม
น้ำสร้างกับศูนย์หรือน้ำสร้างบางคนก็แปลเป็นสี่เด้
ครับ
อืม
ครับ40บ่ครับ
แม่นบางคนแปลเป็นน้ำสร้างบ่อน้ำนี่เป็นสี่
ผู้เฒ่าก็940
อื
ครับ
ที่เลย
มอ๋อ ประวันจะตีให้เป็น940จังซี่บ่ครับ
จ้ะ
ครับผม
อืม เพราะว่าน้ำสร้างนี่หลายคนก็แปลเป็นสี่ก็มีเนาะแปลเป็นสี่ก็หลาย
เออเป็นสีอัน ปากมันนอกกลมๆเป็นศูนย์
ครับ แต่ว่าลางคนก็ตีเป็นศูนย์ แต่ว่าคืออันบวกนี่มันตีเป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะคนตายก็เป็นศูนย์ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ครับ
ก็สิแม่นคือความประวันว่าก็ได้ครับผม940แม่นบ่ประวันตีให้เป็น940บ่ครับ
รับเอาสิ จ้ะ
อืม กับ414แต่ว่าส่วนตัวน้องเพิ่นบอกหรือบ่ครับงวดนี้
บ่
ยังบ่บอกบ่ครับ
ยังบ่บอกเนาะ
ก็ F
ถามได้กะ อันแกล้งแต่หัว
อืม
มือเลขจะออกนะแต่เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
ว่าท่านฝัน
อืม
ต้องมาติดตามอีกเนาะครับ
โอ้ตัวเลขที่เพิ่นได้มานี่ส่วนมากมันเป็นความฝันเพิ่นบ่ครับผม
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเองเด้จักแม่นบ่แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
อืม
เออเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
น้องแย้มนี่จักขวบกว่าประมาณ
4 ขวบ
4ขวบโอ้เด็กน้อย4 ขวบ
อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่
โอ้เด็กน้อย4ขวบรู้จักคำว่าความฝันเนาะ
ค่ะ
โอ้ยช่วงวางแต่ผลเนาะ
ค่ะ
แต่บ่ทันมาอันนี้แฮงแต่ถือที่ถือ เทื่อละ100เทื่อละ50แต่ข่อย ถือ
ค่ะ
ถึงน้ำนองนี่แม่นบ่คะ
เออถือ ที่นั่นแม่ใหญ่นี่ก็ถือนำผู้นี้ล่ะ
ครับ
บานคนกลางบ้านมาเล่นน้ำก็ถืออีก ถือนำกัน
โอ้เพิ่นให้โชคคุณยายโอ้คุณเป็นยายหรือเป็นย่าก่อนครับ
เป็นยา
ให้โชคย่าอยู่เรื่อยๆเนาะประวันเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นคนจั่งใดเราเว้าง่ายๆเป็นคนอาจจะเป็นคนมีเซนส์คนมีดวงคนมีโชคมีอิหยังล่ะคนมีบุญวาสนาเกื้อกูล
ค่ะ
ครับ
กับคุณยากับย่าจั่งซี้นี่ก็ได้
แม่นค่ะ
เพราะว่าเกิดมาก็ ให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อย แต่ว่าคิดว่าพอเที่ยงวันน่าจะบ่แม่นความฝันดอกอาจจะมีอีหยังมาบอกเพิ่นนั่นล่ะเว้าใส่ให้เพิ่นฟังเพิ่นอาจเด็กน้อยอาจจะบ่รู้จักเนาะอาจจะคิดว่าจะเป็นความฝันจังซี่นี่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าวันเนาะ
เอ้า
414940 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พศ 2568 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางของเพิ่นเนาะที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าปอค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ